ปาป้าว่านั้นฝนตกไหมปาป้าว่านั้นฝนแรงไหม ปาป้าว่า ฝนซาไหม ปาป้าว่านั้นฝนซาหรือเปล่าปาป้าว่านั้นฝนแรงไหมปาป้าว่านั้นฝนแรงไหมปาป้าป้า ฝนซายัง ปาป้าว่าฝนซาหรือเปล่า นั้น นึกกันฝันเดือนนั้นกันนี้แล้วไปแทงปลาเมื่อสามทีแทงปลาในวันนี้ ทุกกระดิก กันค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 ันไปกันมา ฝนยังแรงป้าป้าว่านั้นฝนแรงไหม ป้าป้าว่านั้นฝนแรงไหม ป้าป้าว่าฝนซาไหม ป้าป้าว่านั้นฝนซาหรือเปล่า ป้าป้าว่านั้นฝนตกไหม ป้าป้าว่านั้นฝนแรงไหม ป้าป้าว่าฝนซาไหมป้าป้าว่านั้นฝนแรงหรือเปล่าป้าป้าว่านั้นฝนอย่ายังป้าป้าว่านั้นฝนแรงยังป้าป้าว่าฝนซาไหม ป้าป้าว่านั้นฝนซาหรือยัง โอ้ยป้าป้าว่านั้นฝนตกทั้งวันทั้งคืน โอ้ยป้าป้าว่านั้นฝนตกทั้งวันทั้งคืน โอ้ย เย้ ปาป๊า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 ว่านั้นฝนแรงไหม ปาป๊าว่านั้นฝนแรงไหม ปาป๊าว่า ฝนซาไหมปาป๊าว่านั้นฝนซาหรือยังปาป๊าว่านั้นฝนแรงไหมปาป๊าว่าตัดยางได้ไหมปาป๊าว่า ฝนซายัง ปาป๊าว่านั้นฝนซาหรือเปล่า